สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองทัพรัสเซียออกมาระบุนะครับว่าหน่วยต่อต้านอากาศยานได้สกัดการโจมตีของผู้ก่อการร้ายยูเครนต่อกรุงมอสโกในช่วงเช้าของวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่การสกัดกั้นทำให้โดรนลำหนึ่งตกใส่อาคารสูงที่เพิ่งถูกโดรนตกใส่ก่อนหน้านี้ ภาพจากวิดีโอแสดงให้เห็นการระเบิดขึ้นและก็เกิดเพลิงไหม้รวมถึงเสียงดังกึกก้องจากอาคารสูงในกลุ่มอาคารมอสควาซิตี้ซึ่งเป็นศูนย์กลางของภาคธุรกิจในกรุงมอสโกและมีกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าในขณะที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับกระทรวงกลาโหมของรัสเซียระบุในแถลงการณ์บนเทเลแกรมว่าในคืนวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความพยายามที่จะทำการโจมตีของผู้ก่อการร้ายโดยรัฐบาลยูเครนด้วยโดรนที่พุ่งเข้าใส่เป้าหมายนั้นได้เกิดความสูญเสียนะครับซึ่งก็เหตุเนื่องจากว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้มีการขัดขวางการกระทำดังกล่าว กระทรวงกลาโหมของรัสเซียบอกด้วยว่ายังมีโดรนอย่างน้อยอีกสองลำที่ตกในชานเมืองทางตะวันตกของกรุงมอสโกและยังมีโดรนที่ถูกยิงด้วยอุปกรณ์วิทยุอิเล็กทรอนิกส์ทำให้มันสูญเสียการควบคุมและตกลงในพื้นที่ของอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัยในเมืองมอสควาซิตี้ เหตุการณ์โจมตีด้วยโดรนที่เกิดขึ้นทำให้สนามบินเอนูโคโวซึ่งเป็นหนึ่งในสนามบินหลักที่อยู่รอบกรุงมอสโกต้องยุติการให้บริการเป็นการชั่วคราวอีกครั้งแต่กลับมาเปิดให้บริการภายหลังที่เหตุการณ์นั้นกลับสู่ภาวะปกติ ผู้สื่อข่าวยังรายงานข่าวนะครับว่ารัสเซียรายงานด้วยว่าหน่วยงานที่ให้บริการในสถานการณ์ฉุกเฉินระบุว่าพบชิ้นส่วนของโดรนที่ตกลงมาและจะมีการส่งให้ผู้เชี่ยวชาญทางเทคนิคตรวจสอบต่อไป ทางด้านดมิทรีเปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียก็บอกว่าการที่ยูเครนส่งโดรนเข้ามาโจมตีกรุงมอสโกรวมถึงเป้าหมายอื่นๆของรัสเซียเป็นการกระทำที่สิ้นหวังและรัสเซียนั้นกำลังดำเนินการมาตรการทุกอย่างเพื่อปกป้องการโจมตีในครั้งนี้ นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทางด้านยูเครนนั้นได้มีการส่งโดรนเข้ามาโจมตีกรุงมอสโกต้องบอกว่าในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยอย่างน้อยเกิดเหตุแบบนี้มาแล้วเนี่ยถึงสี่ครั้งด้วยกันในการโจมตีเข้าสู่กรุงมอสโกดังนั้นก็ต้องดูนะครับว่ารัสเซียนั้นจะมีการสกัดกั้นโดรนเหล่านี้อย่างไรแม้ว่ารัสเซียนั้นยังบอกว่าสามารถรับมือกันได้แต่ท้ายที่สุดแล้วโดรนเหล่านี้ก็สามารถเล็ดลอดเข้ามาและก็สร้างความเสียหายให้กับอาคารบางส่วนไปจำนวนหนึ่งดังนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูว่าการรับมือกับโดรนจากยูเครนเหล่านี้เนี่ยรัสเซียจะใช้วิธีการอย่างไรก่อนหน้านี้ยูเครนเคยออกมาบอกนะครับว่ารัสเซียนั้นสกัดกั้นโดรนของพวกเขาได้แทบจะทั้งหมดนะครับหลังจากที่ได้มีการดำเนินการปล่อยกันออกมาเพื่อที่จะโจมตีเป้าหมายต่างๆโดยทางด้านยูเครนยอมรับว่าระบบเรื่องของสงครามอิเล็กทรอนิกส์นั้นยูเครนยังเป็นรองรัสเซียแต่ในเวลานี้ก็จะเห็นนะครับว่ายูเครนนั้นเริ่มที่จะมีการตอบโต้หนักหน่วงมากยิ่งขึ้นครับ